ทุกๆท่านในห้องนี้นะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าแต๋วชื่อเล่นว่าแต๋วชื่อจริงก็คืออรณีสุรชิตนะคะ อายุก็หกสิบอย่างหกสิบสองปี ในวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นี้นะคะ แต๋วเป็นคนจังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรคนใต้นะคะ อาชีพปัจจุบันก็เป็นแม่ค้าข้างถนนเอเชียนะคะ อยู่ที่หลังสวนนะคะ แต่ก็เป็นแม่ค้าทำทุกอย่างที่ได้ตังค์เป็นอาชีพที่ถ้าไม่ผิดกฎหมาย ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ก็ทำหมดทุกอย่างนะคะ แล้วสิ่งที่ทำนั้นถ้าเป็นความสุขแต่ทำหมด อะไรก็ได้ <coughs> ที่ทำแล้วมีความสุขความสบายใจแต่ทำหมด ปัจจุบันแต่ก็มีอาชีพหลักๆก็คือขายเหล็ก ขายวัสดุก่อสร้าง อสังหา บ้านพัก ตลาดส่งออกทุเรียนนะคะ แต่ก็อดีตเนี่ยแต่ก็เป็นเด็กยากจนในป่าดงดิบนะคะ ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ไม่มีบ้านอยู่ โคตรจนสุดๆนะคะ แต่ก็ทำงานตั้งแต่อายุห้าขวบ เพราะพ่อติดคุก น้องห้าเดือน พี่สิบขวบ เราก็ต้องรู้จักทำงานเพื่อจะเอาชีวิตให้อยู่รอดนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกเออความจนเนี่ยมันก็ทรมาน ความหิวโหยมันทรมาน บางครั้งแต่เองเนี่ยนะคะ บอกตรงๆว่า รู้ว่าความหิวความกระหายมันทรมานสุดๆแต่มันก็ตายได้ บางครั้งแต่ก็กินข้าวหมา บางครั้งแต่ก็กินข้าวหมู บางครั้งแต่ก็นอนในรูเตาถ่าน บางครั้งแต่ก็นอนในทุ่งนา บางครั้งแต่ต้องปีนป่ายขึ้นไปนอนบนต้นมะขาม แต่ก็มีความรู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยมันสุดๆ แต่ก็มีความฝันตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อายุห้าขวบทำงานตั้งแต่ห้าขวบนะคะ แต่ก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินออกจากป่าดงดิบได้ สักวันหนึ่งเราก็ต้องมีงานทำที่มีหลังคาไม่ต้องตากแดดตากฝนฟันป่าอยู่ในป่าดงดิบ ฝันว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีบ้านที่อบอุ่น ฝนตกไม่ต้องหลบฝน มีพ่อมีแม่ให้ลูกๆที่อบอุ่น ให้ลูกมีการศึกษาไม่ได้อดอยากเหมือนแต๋ว แต๋วคิดว่าฝันว่าจะต้องมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติให้ลูกอย่าให้ยากจนเหมือนแต๋วแล้วก็อยากให้ลูกๆได้เรียนหนังสือสูงๆณวันนี้แต๋วเองก็เป็นแม่ค้าอดีตแต๋วเป็นพยาบาลนะคะลาออกมาแต่ก็มีความฝันว่าอย่างที่บอกวันนี้สิ่งที่แต๋วฝันก็มาถึงหมดแล้วนะคะ ได้มากกว่าที่ฝันและก็เร็วกว่าที่คิดแต๋วเองก็อยากจะบอกว่ามาเจอธุรกิจนี้ได้ยังไง แต่ก็ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่าน จักรวาลที่นำท่านดร.ต๋องมาให้รู้มาให้แต่รู้จักออนไลน์นิดๆหน่อยๆแต่ก็เข้าไปเรียนแต่นะแต่เข้าไปเรียนตรงนั้นแต่ก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ได้อะไรเยอะ แต่ว่าแต่ก็บอกบอกตัวเองว่าเราไม่เหมาะกับตรงนั้น อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เราเล่นเฟซเล่นไลน์ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าท่านสิงห์นะคะเขาก็ถามแต่ว่า จำผมได้ไหม คำคำนี้แต่ก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นลูกค้าเรา แต่ก็ไม่ได้ตอบหรอกว่าจำได้หรือไม่จำได้เพราะเราคิดว่าถ้าเราตอบว่าจำไม่ได้ลูกก็แต่เองมีลูกค้าเยอะถ้าจำไม่ได้ท่านก็คงจะเสียใจแต่ก็คุยไปเรื่อยๆ ขณะที่คุยไปเขาก็บอกว่าเขาทำ ไอ ที เอส อยู่ส่งข้อมูลมาให้แต่ดู แต่เองก็ได้เปิดอ่านนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจ ท่านก็จูงมือแต๋วจับมือแต๋วเข้าไปในห้องช่วงช่วงนี้แหละค่ะช่วงหกโมงถึงเก้าโมงเช้านี่แหละค่ะแต่ก็เข้าไปฟังสักสองสามวัน ก็มีความรู้สึกว่ามันดีนะ น่าทำนะง่ายนะ อะไรแบบนี้เพราะแต๋วเองก็ทำธุรกิจขายเหล็ก ซึ่งคำว่าขายเหล็กของแต๋วเนี่ยนะมีสินค้าเป็นหลายหลายพันนะคะชนิด แต่พอบอกว่าธุรกิจตรงนี้เราฟังแล้วเอ๊ะสินค้าเนี่ยตัวเดียวมันน่าง่ายนะ ขายกลางอากาศสิ่งสำคัญประโยคหนึ่งที่บอกว่าโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำมันพีคนะคะ เพราะแต่ทำธุรกิจที่ ต้องลงทุนสร้างโรงงานต้องเป็นหนี้เป็นสินแต่เริ่มสร้างโรงงานก็เป็นหนี้ต้องสิบล้านดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบเอ็ด แต่จ่ายดอกเบี้ยเดือนหนึ่ง สองแสนกว่าบาทนะคะซึ่งกว่าจะผ่านมาวันนี้ได้มันยากมาก พอบอกว่าโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำและสินค้าตัวเดียวเนี่ยมันไป โรงงานไม่ต้อง ได้ยินไหมคะ มันก็ประทับใจนะคะและสินค้าตัวเดียวนี่ก็คือมี S M N X N แต่ศึกษาแล้วแต่ก็ตัดสินใจนะคะลง เอ็ก เอ็น เลย แต่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะคิดจะทำอะไรเราต้องทำให้ดีที่สุดใหญ่ที่สุด ตั้งเป้าหมายให้สูงที่สุดเพราะเผื่อมันจะตกลงมา พลาดมาอย่างน้อยๆก็ไม่ถึงสุดๆนะคะอย่างดีมาก็อาจจะพลาดมาหน่อยนึง และตอนนี้แต่เองก็มีความรู้สึกเอ๊ะเมื่อก่อนเราจนเราไม่มีเงินเรียนหนังสือเราไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวนี้เราพอมีก็เลือกจุดใหญ่ไปเลยแปลง พอเราเลือกตรงนี้ปุ๊บ ศึกษาดู ห้าหกวันนะคะ ตามที่อาจารย์ในห้องสอนแต่เองก็จะดูช่วงเก้าหกโมงถึงเก้าโมงแล้วก็ช่วงหนึ่งทุ่มก็มีความรู้สึกเออเราก็น่าจะบอกได้น่าจะทำได้ก็ลองดู แต่เองเนี่ยไม่ไม่เคยง้อไม่เคยตื้อไม่เคยขอไม่เคยขายนะคะแต่จะบอกสิ่งดีๆให้กับเขาว่า โดยที่ส่งไลน์ของบริษัททั้งรุ่นนี่แหละค่ะบอกว่าเออเนี่ยนะ ตอนนี้โทรศัพท์เป็นอย่างนี้ตามที่เนี้ยนะแต่ก็จะส่งให้เพื่อนในตอนเช้าส่งไปส่งมาถามได้เลยค่ะ เอ็ก เอ็น ที่มาเนี่ยนะคะแต่ไม่เคยตื้อไม่เคยง้อไม่ต้องขอไม่ต้องอะไรเขาอ่านเสร็จแล้วเขาก็โทรมาหาก็ตัดสินใจเองว่าทำยังไง พอบอกว่าทำยังไงแต่ก็ส่งไปให้นะคะเขาก็โอนตัง เพราะเขาศึกษาแล้วเขาก็รู้เขาก็เข้าใจณวันนี้แต่ทำมาก็ยังไม่ถึงเดือนนะคะแต่ก็มีรู้สึกว่าจะมี หก แปด เอ็ก เอ็น มั้งคะแปด เอ็ก เอ็น กับหนึ่ง เอส แล้วก็อยู่อยู่ ท่านโค้ช ท่านทวดอีก็บอกว่าขอรูปสวยๆหน่อย จะมาเอามาเอา ตำแหน่งแต่ก็ตกใจนะคะ สำหรับตำแหน่งอะไรเนี่ยไม่มีความสำคัญสำหรับแต๋วแต่แต๋วก็ประทับใจว่าเอ๊ะอะไรนะเราทำงานแค่แป๊บเดียว โดยที่ไม่ต้องตื้อง้อขอขายเขาชวนเขาขอเราเอง อะไรครั้งแรกเราได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่ บาท ซึ่งแต๋วก็ประทับใจตรงนี้นะคะ แต๋วรับราชการมาสิบสี่ปี แต๋วลาออกจากราชการเมื่อปีสองห้าสามแปด สิบสี่ปีที่แต๋วทำงานมาเงินเดือนของแต๋วขั้นสุดท้ายเดือนสุดท้ายที่แต๋วลาออก หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทแต๋วจำไม่ได้ ทำงานมาสิบสี่ปี หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท อะไรนะเรามาศึกษาตรงนี้นิดเดียว เราได้ครั้งแรกตั้งหมื่นสามศูนย์หกสี่หมื่นสามพันหกร้อยสี่บาทแต๋วทึ่งแล้วก็ประทับใจนะคะ แล้วพอแต๋วก็ส่งสิ่งดีๆไปให้เขาแบบนี้นะคะคำถามก็บอกว่าทำยังไงคะ แค่นี้แหละค่ะ แต่ก็ส่งเลขที่บัญชีไปให้เหมือนเดิม แต่ก็ได้มาแบบนี้ตลอดนะคะ แต่ก็มีรายได้หมื่นหกเอ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นสามหมื่นหกหมื่นแปดสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหกแต่ก็รู้สึกเอ๊ะมันก็เร็วนะมันก็ดีนะ แต่แค่บอกให้เขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มรายได้เสริม เหมือนกับแต๋วไปตลาดแต่ก็จะเจอคนที่เขาลำบากเช่นพ่อค้าขนมครกพ่อค้าผลไม้เขาต้อง มายืนคัดขนมครกแค่ขนมครกวันหนึ่งแต่ก็ถามว่าเออมีรายได้เท่าไหร่เขาก็บอกว่าสี่ห้าร้อยบาท แม่ค้าขายผลไม้ก็ก็บอกเออมีรายได้แค่สี่ห้าร้อยบาทบางครั้งผลไม้เน่าอะไรแบบนี้ แต่ก็แค่ส่งแต่ก็ขอชื่อขอเบอร์แต่ก็ส่งสิ่งดีๆแบบนี้ไปให้ เขาก็ถามว่าทำยังไงเขาก็สมัครมาแต่ก็เป็นความรู้สึกว่าเออก็ดีนะถ้าเราทำให้คนพวกนั้น หนึ่งเขาได้ใช้ของดีๆสองใช้ดีแล้วเขาบอกต่อแล้วถ้าเขาทำแล้ว <coughs> ชีวิตความอยู่ของเขาดีขึ้น แต่ก็มีความว่ารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วก็ความประทับใจนะคะณวันนี้แต่ก็คิดว่า ยังไงยังไงเพราะแต่ก็ส่งไปเยอะมีคนก็ถามว่าทำยังไงเนี่ยเยอะแต่คิดว่าสิ้นเดือนนี้แต่ก็คงจะ ได้สักสิบสามคนตามที่โค้ชดีบอกนะคะสิบสาม เอส แอล แต่แต่เองเป็นแม่ค้าแต่ก็ไม่มีเวลาปิดหรอกค่ะแต่คิดว่าสิ้นเดือนนี้แต่ก็ จะสมัครให้เขาตามที่เขาขอร้องมานะคะ เป้าหมายของแป๋วเลยเหมือนกับท่านโค้ชดี ท่านทวดดีท่านทวดท่าน ท่านวิเชียรแล้วก็คุณพ่อสิงห์เขาบอกว่ายินดีด้วยนะ ประสบความสำเร็จมาหนึ่งก้าวแล้ว สำหรับแต๋วแต๋วบอกตรงๆนะคะแต๋วรู้สึกเฉยๆ นะคะแต่ว่าความประสบความสำเร็จของแต๋วเนี่ยนะ แต๋วจะต้องมีรายได้เป็นหลายๆล้านต่อเดือนเพื่อเป้าหมายของแต๋วจะช่วยคนจนเด็กอดอยากเด็กลำบากให้มากขึ้นเพราะปกติแต๋วเองก็ จะช่วยสังคม ช่วยเด็กที่อดอยาก ปากแห้ง เด็กที่ไม่มีที่อยู่เด็กที่ไม่มีที่พึ่งเด็กที่ไร้การศึกษาแต่ก็ช่วยตรงนี้มาสิบห้าปีแล้วค่ะหลังจากแต๋วหมดหนี้สินในธุรกิจตรงนี้ แล้วตรงนี้ถ้าประสบความสำเร็จของแต๋วแต๋วคิดว่าแต๋วจะต้องมีรายได้เดือนหนึ่งหลายหลายล้าน เพื่อจะได้ช่วยเด็กพวกนี้ให้เขา
สวัสดีค่ะ คุณแถวมีเวลาอีกหนึ่งนาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
หากินดีอยู่อยู่ดีนะคะ เป้าหมายก็คือหมายความว่าเราต้องการเด็กให้มีอาชีพเหมือนกับน้องแก้วเด็กป หก นี้นะคะก็มีรายได้เดือนแสนกว่าความสุขของแต๋วแต่ตั้งใจว่าจะให้เด็กพวกนี้นะคะมีรายได้เดือนแสนกว่าและเขาจะได้บอกบอกต่อในการทำธุรกิจ ไอ ที เอส ค่ะนั่นคือความสุขของแต๋วที่แต๋วตั้งไว้ขอบคุณนะคะยังไงยังไงแต่ก็คิดว่าเดือนนี้แต๋วเป็นรูบี้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ